สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันหยุดของเรา เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเที่ยวในถนนคนเดิน เราจะพาทุกคนไปเที่ยวหอสังเกตการณ์นะคะ เป็นหอสังเกตการณ์ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าคริสเตียนที่สี่ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ไปค่ะ
ครับ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราต้องซื้อตั๋วก่อน ค่าเข้าชมตอนนี้คนละสี่สิบโครน ค่ะ เดี๋ยวเราชมข้างบนเสร็จแล้วก็จะเข้ามาข้างในนะคะ
ด้านล่างจะเป็นโบสถ์นะครับ
ไปค่ะ อันนี้พระเจ้าคริสเตียนที่สี่สร้างไว้เพื่อให้รถม้าขึ้น
สูงจากความสูงทั้งหมดเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยสิบเมตรมั้ง มันก็จะเป็นทางเดินวนไปเรื่อยๆครับ
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky.
See the sky. See the sky. Watch
เริ่มเหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยเหนื่อยหอบ อันนี้จะขึ้นไปยอด ยอดของ
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky.
อันนี้เราตอนนี้เราอยู่บนจุดสูงสุดของหอสังเกตการณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นวิวรอบๆของโคเปนเฮเกน หอนี้จะอยู่ใจกลางเมืองโคเปนเฮเกนเลย เดินทางสะดวกครับ มาจาก Nørreport Station ก็เดินมานิดเดียวก็ถึงแล้วครับ อันนี้เราจะขึ้นไปในส่วนบนสุดของหอหอสังเกตการณ์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่กล้องดูดาวสมัยก่อนนะครับ ก็เป็นแบบนี้เราเข้าไปไม่ได้แล้ว ให้ว่าให้เข้าได้แค่นี้ ก็จะมีกล้องส่องดูดาวนะครับ เนี่ยครับ เขาไม่ให้เขาไม่อนุญาตให้เข้าไปนะครับ โอเค แล้วเราก็เดินลงละ ไป
ยี่สิบวินาที
ตอนนี้เราก็จะลงข้างล่างนะครับ แต่แต่เราต้องรอ
ไฟเขียว
สัญญาณไฟ ให้เป็นไฟสีเขียวก่อนเราถึงจะลงไปได้ อ่ะโอเคครับเขาให้หนึ่งนาที ตอนนี้เราก็จะเดินลงไปเรื่อยๆนะครับ เริ่ม เอ๊ะ เราต้องลงฝั่งซ้ายเลย
ที่เราก็ห้องน้ำแน่เลย
อันนี้เราก็ ทางลงครับ นี่มีดูห้องน้ำสมัยก่อนนี่ อันนี้คือห้องน้ำสมัยก่อนที่เขาไว้ใช้งาน แต่คือตอนเนี้ย เขาไม่ได้ให้ใช้แล้ว สำหรับทหาร ที่มาทำงาน ใช่ ขาลงสบายหน่อย ไม่เหนื่อยครับขา ตอนขึ้นมาก็เหนื่อยอยู่นะ ครับจะเป็นอุโมงค์ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราใกล้ถึง ใกล้จะถึงทางออกแล้วครับ แต่เมื่อกี้นี่นะเอาตู้เย็นขึ้นไปข้างบนนะสุดยอดเลย เราต้องเข้าฝั่งทางโน้น ตอนนี้เราก็จะพาไปดูในส่วนของที่เป็นโบสถ์ที่อยู่ติดกับหอสังเกตการณ์นะครับ
เครียดมาจะไปไว้ไหนเนี่ย
เราสามารถ เข้าชมได้เพราะเราซื้อตั๋วแล้ว
เราไม่ได้ไปแค่เราหา
ในส่วนของโบสถ์นี่เข้าฟรีนะครับ เนี่ยครับ
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch
โอเคครับ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ สำหรับหอสังเกตการณ์ ของเมืองโคเปนเฮเกนเป็นหอที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปนะครับ ใครมาเที่ยว denmark ได้ก็แวะมาได้นะครับ ค่าเข้าก็คนละแค่ สี่สิบ โครน นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปใหม่ ในอาทิตย์หน้า โอเคครับ เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ